นี่คืออัญมณีแห่งดอกบัวแก้วนะคะ เป็นสถูปในรูปทรงดอกบัวแก้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวสำหรับรูปทรงนี้ให้ชมกันนะคะ นี่เป็นงานแก้วคริสตัล มีความพิเศษอยู่ตรงที่ด้านบนยอดนี้นะคะ ที่เป็นกะลกหรือว่าเป็นหยดน้ำอัญมณีจะมีการเจียระไนใช้เทคนิคของเฉดสีทำให้แก้วคริสตัลนะคะ มีประกายเป็นสายรุ้งนี่เลยค่ะ เดี๋ยวหยิบให้ดู นี่ งดงามออกมาเป็นสายรุ้งเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตรงช่องบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุนะคะ ก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ 7 เซนติเมตร ก็เรียกว่าสำหรับรุ่นนี้เราสามารถนำพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุนะคะ มาบรรจุใส่ได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ความงดงามของคริสตัลเคลียร์นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยใสนะคะ สวยงามมาก เป็นเรียกว่าเป็นอัญมณีที่เจียระไนออกมาได้งดงามนะคะ ก็ควรค่าแก่การน้อมถวายบูชาเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตรงฝาครอบตรงนี้นะคะ ก็เป็นงาน 2 ชิ้นนะคะ ก็มีฝาครอบกับตัวที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุนะคะ ความสูงอยู่ที่ 20 เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้นี้ลืม <laughs> ความสูงน่าจะอยู่ประมาณ 27 เซนติเมตรนะคะ ถ้าจำไม่ผิด สักครู่ อยู่ที่ 27 เซนติเมตรจริงด้วยนะคะ ความสูง 27 เซนติเมตรก็โอเคเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านล่างนี้เป็นอาสนะบัว เป็นงานที่สั่งทำจากศรีลังกานะคะ ก็รองรับด้วยอาสนะบัวก็ออกมางดงามสวยงาม วันนี้นำมารีวิวให้นะคะ หลายท่านได้ชื่นชมสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่เลยก็จะเป็นงานทรงคุณค่า เพราะด้วยความที่เป็นงานคริสตัลเคลียร์นะคะ ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะนำไปบรรจุไว้ในสถานที่สำคัญนะคะ ในที่มณฑปในที่ปิดนะคะ หรือว่าในที่ฐานพระพุทธรูปต่างๆนะคะ ก็ด้วยความที่เป็นแก้วนะคะ ก็จะไม่ลอกไม่ดำนะคะ แล้วก็ไม่ย่อยสลายด้วยนะคะ ก็เป็นคุณสมบัติพิเศษของงานแก้วคริสตัล ขออย่างเดียวนะคะว่าอย่าให้ตก <laughs> ถ้าตกก็ต้องแตกแน่นอนเลยค่ะ นี่นำมาโชว์นำมารีวิวให้หลายท่านได้ชื่นชมงานนะคะ ได้เห็นอีกรูปลักษณ์หนึ่งนะคะของงานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่านำมาประยุกต์ใส่นะคะ ของมงคลได้เลยค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่